แคมเปญสุดว้าวมาแล้ว แค่จอง LUMIN รุ่น LDC ผ่านคลิปนี้รับส่วนลดทันที 100,000 บาท LUMIN EV สุด cute ขวัญใจสาวๆ มาให้คุณสัมผัสความน่ารักเต็มพิกัด ดีไซน์สะดุดตาสีสันภายนอกสดใสภายในตกแต่งสไตล์มินิมอล น่ารักทุกมุมมองไฟหน้าตะมุตะมิเลยค่ะ น่ารักน่ารักน้องง่วง มาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะควบคุมได้ด้วยปลายนิ้ว ระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ คีย์การ์ด Enter และระบบ Push Start รองรับทั้งชาร์จแบบกระแสตรงและกระแสสลับวิ่งไกลสูงสุดถึง 301 กิโลต่อการชาร์จ ประหยัดพลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขับขี่นุ่มนวลขับง่ายใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน 100% สบายทุกเส้นทางเลยค่ะ รถไฟฟ้าสไตล์น่ารักที่ใครๆก็หลงรักพร้อมให้มาลองขับแล้ววันนี้ที่โชว์รูม Deepal AEY EV Minburi รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรีสอบถามเพิ่มเติมหรือจองผ่านทางไลน์ได้เลยค่ะ @Deepal by AEY หรือโทร 025874666 0880935666 ค่ะ